หั่นผักไว้เตรียมทำซุปผักลาวนะคะ ก็มี กระเจี๊ยบเขียว เห็ดออรินจิ ผักบุ้งฝอย ยอดผักปัง แล้วก็ กระหล่ำปีหั่นฝอยนะคะ อันนี้หั่นเตรียมไว้ เดี๋ยวก็จะเอาไปลวกค่ะ เดี๋ยวลวกเสร็จแล้วเอามาให้ดูนะ จากเต็มถาดเมื่อกี้นะจ๊ะ ลวกแล้วเหลือเท่านี้ ตอนแรกว่าจะแบ่งไว้กิน แบ่งไว้ยำ2รอบ ลวกเสร็จแล้ว รอบเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันจ้ะ เครื่องที่จะเอาไปคั่วนะคะ แต่อันนี้จะไม่คั่ว ใช้ใส่หม้อทอดเอา มีพริก ขิง กระเทียม หอม พริกปกติคนอื่นเขาใช้พริกจินดา แต่อันนี้เราใช้พริก แบบพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่จะได้ไม่เผ็ด นะคะ เดี๋ยวใส่หม้อทอดเราไป อบกันค่ะ นี่อบมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปตำกันจ้า มาตำถั่วก่อนนะจ๊ะ ถั่วคั่ว ตำให้ละเอียด ใส่ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ถั่ว ตำถั่วได้ป่นดีแล้วก็เอางาคั่วใส่ไปนะคะ แล้วก็ตำเพิ่ม บุบแค่ให้งาพอแตกหอมๆ แล้วก็ ตักพักไว้ใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตำ เครื่องที่เรา คั่วไว้ก่อน หลังจากตำเสร็จแล้วก็เอาเครื่องที่เราคั่วไว้นะคะ เอามา ตำให้ละเอียดค่ะ หลังจากที่เราตำเครื่องละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาผัก ที่เรา ลวกไว้นะคะ มาใส่ใน ภาชนะที่เราจะยำ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกที่ตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ตามด้วยถั่วกับงาที่เราตำไว้ นี่ค่ะ ใส่หมดเลยก็ได้ที่เราตำไว้นะคะ แล้วตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะสูตรเขาจะใส่ สูตรคนอื่นเขาจะใส่น้ำปลาด้วยแต่เราไม่ใส่ ใส่แค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาขยำ นี่นะคะแล้วก็ขยำ ขยำให้เข้ากัน ให้เข้ากันหมดเลย แล้วก็ชิมรสเลย ชอบรสไหนก็อยากได้รสไหนเพิ่มก็ปรุงเพิ่มบางคนอาจจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่แต่สูตรของเขา มีแค่นี้เลยค่ะนี่ เสร็จแล้ว รับประทานได้แล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะได้ซุปผักออกมาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่นะคะ มันก็อร่อยเนาะ ก็โอเค ใช่นะ ถ้าคนไม่ชอบรสขิงอ่ะ ไม่ชอบกลิ่นหรือรสชาติของขิง ก็ให้ลดลง อันนี้มันก็โอเคเลยนะแต่ว่าไม่เปรี้ยว มันไม่ใช่ซุปแบบ รสชาติเปรี้ยวอะไรอย่างนี้เพราะมันไม่มีความเปรี้ยวมันก็แค่ เค็มมันแล้วก็ได้ความอร่อยของเนื้อผัก จะผักกรอบ ก็อร่อยไป อีกแบบหนึ่งค่ะโอเค หลังจากที่ทำเสร็จชิมรสชาติแล้วนะคะ ก็เอามาปรับนิดหน่อยบีบมะนาวลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปอีกนิดหน่อย รสชาติมันจะนัวกลมกล่อมขึ้นนะคะ ลองไปทำกันดูนะ อันนี้เพิ่มไข่ต้มลงไปด้วยเพื่อ เพิ่มสารอาหารเห็นบางคนเขาใส่ปลาป่นลงค่ะลองดูกันจ้า